สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทที่บอกได้เลยว่าอาจจะกำลังพิมพ์อนาคตของวงการไบโอเทคอยู่เลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือ Twist Bioscience หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหุ้น TWST ครับ ลองคิดภาพตามกันดูนะครับ จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถสั่งพิมพ์ DNA ได้ง่ายๆ เหมือนสั่งปริ้นเอกสารเลย ฟังดูเหมือนหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว เพราะนี่แหละครับ คือสิ่งที่บริษัท Twist Bioscience กำลังทำอยู่จริง ๆ ในตอนนี้เลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวใจหลักของ Twist กันเลย เทคโนโลยีที่เขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนโลกได้เลยนะ นั่นก็คือการพิมพ์ DNA ครับ แล้วไอ้ที่ Twist เขาผลิตเนี่ยมันเรียกว่า DNA สังเคราะห์นะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นสาย DNA ที่สร้างขึ้นมาในห้องแลบเลย แล้วตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่แบบขาดไม่ได้เลยนะสำหรับนักวิจัยไม่ว่าจะในวงการแพทย์ เกษตรกรรม หรือแม้กระทั่งการเอาไปใช้เก็บข้อมูลดิจิตอลในอนาคตด้วยซ้ำครับ คำถามคือแล้วอะไรล่ะที่ทำให้ Twist เขาเจ๋งกว่าคนอื่น คำตอบอยู่ที่แพลตฟอร์มซิลิคอนของเขาเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ มันเหมือนกับการที่เราอัปเกรดจากเครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆ ไปเป็นเครื่องพิมพ์เลเซอร์ความเร็วสูงปรี๊ดเลยอะครับ คือมันผลิต DNA ได้ทั้งเร็วกว่า ถูกกว่า แถมยังได้ในปริมาณที่แบบมหาศาล เทียบกับเทคโนโลยีแบบเดิมๆ ไม่ติดเลย นี่แหละครับคือ game changer ของจริงในวงการนี้เลย ถ้าเรามองว่าวงการไบโอเทคตอนนี้เนี่ยมันเหมือนยุคตื่นทองเลยนะ Twist ก็คือคนขายพลั่วนั่นแหละครับ คือเขาไม่ได้ลงไปขุดทองหรือว่าพัฒนายาด้วยตัวเองนะ แต่เขาสร้างเครื่องมือที่จำเป็นมากๆให้กับทุกคนในอุตสาหกรรมนี้เลยทำให้ไม่ว่าใครจะโต Twist ก็ได้ประโยชน์จากการเติบโตของทั้งวงการไปด้วย เอาละทีนี้เรามาดูฝั่ง bull case หรือมุมมองของฝั่งกระทิงกันบ้างดีกว่า ว่าทำไมหลายคนถึงมองว่าโรงพิมพ์ DNA แห่งนี้เนี่ยกำลังจะกลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินชั้นดีเลย อย่างแรกเลยที่ฝั่งกระทิงเขาชอบมากๆก็คือ การเติบโตที่มันเห็นเป็นตัวเลขชัดๆ เลยครับ ดูรายได้สิครับ ล่าสุดนี้ทำสถิติสูงสุดใหม่เลยนะ ที่ 96.1 ล้านดอลลาร์ โตขึ้นมาตั้ง 18%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แล้วที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ มันไม่ใช่การโตแค่ครั้งเดียวนะ นี่คือการเติบโตต่อเนื่องมา 10 ไตรมาสติดกันแล้ว โอ้โห และนี่อาจจะเป็นตัวเลขที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับสำหรับฝั่งกระทิง ก็คืออัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ย มันพุ่งจาก 43.3%ไปอยู่ที่ 53.4%แล้ว โอ้โห นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยนะ ว่าเทคโนโลยีซิลิคอนของเขาเนี่ยมัน work จริง คือยิ่งผลิตเยอะ ต้นทุนต่อชิ้นมันก็ยิ่งถูกลง ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเส้นทางสู่การทำกำไรเลย และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็นำมาสู่เป้าหมายใหญ่ที่นักลงทุนทุกคนรอคอยกันอยู่ครับ ทางบริษัทเขามั่นใจมากเลยนะ ว่าจะไปถึงจุดคุ้มทุนได้ภายในปีงบประมาณ 2026 ครับผม หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ รายได้จะเริ่มมากกว่าค่าใช้จ่ายหลักๆ ในการดำเนินงานแล้วนั่นเองครับ นี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุดแล้วล่ะว่าเส้นทางสู่การทำกำไรเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วจริง ๆ แต่แน่นอนครับว่าทุกการลงทุนมันก็ต้องมีความเสี่ยงเนาะเหรียญมี 2 ด้านเสมอ งั้นเราลองมาพลิกดูอีกด้าน มาฟังมุมมองของฝั่งหมีกันบ้างดีกว่าว่า มันมีความท้าทายอะไรที่เราต้องคอยจับตาดูกันบ้าง ประเด็นหลักๆ เลยนะครับที่ฝั่งหมีเขากังวลกันก็คือ 1. บริษัทยังขาดทุนสุทธิอยู่นะครับ 2. ก็คือยังมีการใช้เงินสด หรือที่เรียกว่า cash burn ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่ 3. การเติบโตในบาง segment อย่าง SynBio เนี่ยมันก็เริ่มจะชะลอตัวลงเหมือนกันนะ แล้วก็สุดท้ายคือความผันผวนของตลาดโดยรวมด้วยครับ อ่ะ แล้วตัวเลขนี้จะสะท้อนความเสี่ยงเรื่องความผันผวนได้ชัดเจนมากเลยครับ ค่าเบต้าที่สูงถึง 2.38 แปลแบบบ้านๆเลยนะ คือถ้าตลาดหุ้นโดยรวมขยับขึ้นหรือลงแค่ 1%เนี่ย หุ้น TWST มีสิทธิ์ที่จะเหวี่ยงขึ้น หรือลงแรงกว่านั้นได้ถึง 2.38 เท่าเลยทีเดียว นี่แหละครับคือความเสี่ยงที่มันมาคู่กันกับการลงทุนในหุ้นเติบโตสูง ที่ยังไม่ได้ทำกำไรนั่นเอง แล้วทีนี้บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้คืออะไร เราควรมองอนาคตของ TWST กันยังไงดีล่ะครับ คือได้สรุปในประโยคเดียวเลยนะ Twist Bioscience เนี่ยเขาคือผู้นำที่มีการเติบโตสูงมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากเช่นกัน พวกเขากำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานที่มันจำเป็นมากๆสำหรับอุตสาหกรรมชีวภาพแห่งอนาคตเลยครับ แล้วถ้าไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์ที่ Wall Street กันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังมองบวกอยู่นะ ให้คำแนะนำเป็นซื้อปานกลาง แล้วก็มองว่าราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยเนี่ยยังมีupside หรือมีช่องว่างให้เติบโตได้อีกพอสมควรเลยจากราคาปัจจุบันครับ สไลด์นี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับว่าเทคโนโลยีการพิมพ์ DNA เนี่ยมันจะเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ อย่างที่หลายคนเขาคาดการณ์กันไว้หรือเปล่า แล้วมุมมองของทุกคนล่ะครับ เป็นยังไง คิดว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหน ลองคอมเมนต์มาแชร์มุมมองกันได้นะครับ